ขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดสอง ค่ะ มาจากปราจีนบุรี เดี๋ยววันนี้จะติดนาเข้าไปในสถานี อุ๊ยน้าจะจอดไหม เพราะคนลงที่นู่นแล้ว โอ้ น้าจอดให้คนลงก่อนที่จะเข้ามาใต้สะพานกษัตริย์ศึกค่ะ ไม่จอดเลย ถึงเที่ยงค่ะ เข้ามาในสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ที่เห็นแวบๆด้านในปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สองแปด กำลังลาก รถดีเซลรางอยู่ ส่วนในชานชาลาที่เก้าก็จะเป็นขบวนชานเมือง สามแปดเก้า โอ้วันนี้อากาศที่กรุงเทพก็ร้อนเช่นเคย ร้อนมากด้วย วิ่งอีกแล้วค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่แยกยมราช วันนี้ทัน สามเจ็ดหนึ่ง นาอันสตอม สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ทำขบวน เดี๋ยวนั่งฝั่งนี้ก่อน อยากจะดูตรงหน้าโรงรถจักรว่ามีปู่ จี เค คันไหนที่จอดอยู่ วันนี้มีนะ สี่สามศูนย์แปด สี่ศูนย์สองแปด ค่ะ เดี๋ยวมาดูน้าเข้าชุมชนหลังโบเบ นายังรอทางยังไม่เรียบร้อย กำลังจะขึ้นแยกยมราช ตอนนี้จอดอยู่ตรงชุมชนคลองส้มป่อย น่าจะกำลังรอทาง ไปแล้วค่ะ วันนี้ขบวนธรรมดาที่สามเจ็ดหนึ่งได้อันสตอมสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เมื่อกี้แทบจะหายใจไม่ทัน วิ่ง เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีจะออกจากสถานีกรุงเทพ วันนี้มาลงตรง แยกอุรุพงษ์ ป้ายต่อไปก็จะเป็นชุมชนบุญร่มไทร เดี๋ยวจะรอดักสองแปดสี่ที่นี่ค่ะวันนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่จะเข้ามา ที่แพลนกล้องไปจะเป็นชุมชนบุญร่มไทรค่ะ หลังจากที่ชาวบ้านย้ายออกสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างๆก็จะต้นไม้ขึ้นรกร้างแล้ว นี่ค่ะ ส่วนรถไฟความเร็วสูงนั้นก็เห็นว่ามีปัญหาหลายอย่าง ตอนนี้เสาที่จะทำเป็นตอม่อต้นไม้บังคลุมหมดเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ด้านบนก็จะเป็นทางด่วน รถก็วิ่งตลอด ตอนนี้เดินมาตรงแยก จุดตัดพระรามหก เดี๋ยวรอสักครู่ขบวนสองแปดสี่น่าจะเข้ามานี่คือเครื่องกั้นรถไฟค่ะฝั่งนี้จะมีสองตัว ฝั่งตรงกันข้ามก็จะมีสองตัวเช่นกัน เมื่อรถไฟผ่านมาสัญญาณไม้กั้นก็จะดังขึ้น และก็เหมือนจะให้ทุกคนหยุดเพื่อรอรถไฟ เข้ามาแล้วค่ะ วันนี้ขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่เป็นอันสตอมมีคนลงตรงแยกอุรุพงษ์ น้ากำลังรอสัญญาณทางอยู่สัญญาณให้ไม้กั้นลงนะคะ แต่ว่าไม้กั้นยังลงไม่สนิททุกอย่างยังคงดำเนินได้ ฝั่งตรงข้ามลงแล้ว ลงแล้วค่ะ คิดว่านาก็พร้อมแล้ว ขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่ จุดตัดพระรามหก วันนี้ได้อัลสตอม สี่สี่หนึ่งเก้า ผ่านไปอย่างสวยงามค่ะ ไม่มีฝาไม้กั้นด้วย พอสัญญาณให้ไม้กั้นขึ้นก็จะเป็นปกติ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ